ปิดตำนานแล้วจ้า ป้าลีน่า ลีน่าไหน ลีน่าจังนะคะทุกคนอ่าจังจันจานี่แหละนะจ๊ะ ประกาศขายสถานีโทรทัศน์ HOT TV นะคะทุกคนแหมก็ทำ เอฟ ซี ของป้าเนี่ยใจหายกันเป็นแถวๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่า ทำเอาแฟนคลับใจหายไม่น้อยซึ่งแฟนคลับป้าแกก็เยอะอยู่นะแอนว่านะก็เรียกว่าคุณป้าเนี่ยนับเป็นตัวแม่ที่คร่ำวอดนะคะอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานเอาจริงๆเมื่อก่อนก็ไม่ได้อยู่บันเทิงไหมแกก็หรือหรือว่าเป็นการสร้างความบันเทิงให้กับเรา ที่แกเคยลงสมัครผู้ว่าเอ่ยอะไรใดๆเอ่ยนะคะนะ เอางี้คือแกเป็นนักกฎหมายแหละอ่า ก็สมัยก่อนก็คอยช่วยเหลือชาวบ้านนะคะสมัยนี้แอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าป้าลีน่าจังจันจานี่แหละนะคะหรือที่หลายๆคนก็เรียกกันว่าแม่ลีน่าจังอ่าแต่ว่าลูกเพจแอนไม่ให้เรียกแม่ ก็เรียกป้านะคะ ปัจจุบันเนี่ยคุณป้าก็ผันตัวมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เออก็รับรีวิวสินค้ารัวๆเลยนะคะนอกจากนั้นเจ้าตัวก็ยังมีเพจนะข่าวโหดนี่ชื่อเพจเขานะคะที่เอาไว้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับความคิดเห็นในทุกประเด็นที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลแล้วก็บางครั้งการที่คุณป้าเนี่ย แกแสดงทัศนคติอย่างตรงไปตรงมาก็ทำให้ถูกชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยๆนะแต่รูปนี้คือแบบเออคุณป้าแกเลิศอยู่เด้อรูปที่แบบ อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะสำนักข่าว Bright ที วี นะคะเขาเอามาลง ล่าสุด ก็ทำเอาแฟนคลับป้าเนี่ย ใจหายเมื่อป้าลีน่าได้ออกมาโพสต์ประกาศขายสถานที่ตั้งของสถานี HOT TV นะคะที่เจ้าตัวเนี่ยเคยจัดรายการจนโด่งดังเป็นพลุแตกกับตำนานประโยคเด็ดใครเคยจำประโยคนี้ได้บ้างคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะอ่าที่ยังคงเป็นมีมโปรดของชาวเน็ตมาจนถึงทุกวันนี้นะคะซึ่งสถานีโทรทัศน์ HOT TV เนี่ยได้ถูกสั่งปิดโดยประกาศกองอำนวยการรักษาความสงบ ความสงบเรียบร้อยหรือกอรสตามการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองก็อูหลายปีแล้วอยู่นะคะ เออเนี่ยซึ่งการโพสต์เนี่ย ก็เป็นจากเพจข่าวโหดนี่แหละนะคะที่เขาโพสต์ประกาศขายอ่า เขา ในข่าวเนี้ยเอามาเนี่ยก็คือมันเพิ่งลงหนึ่งชั่วโมงเองนะ ซึ่งป้าลีน่าก็ไม่ได้ประกาศขายแค่เพียงสถานีโทรทัศน์ HOT TV เท่านั้นนะคะ แต่ยังได้ประกาศขายสำนักงานกฎหมายลีน่าจังด้วยจ้ะ แล้วก็สถานที่อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่ป้าแกเนี่ยเป็นเจ้าของ งานนี้แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าแม่จะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับ และ สองร้อย ล้านเลยนะแม่ที่แม่บอก เออ อะ นี่สถานีนี้เนี่ยแหละนะคะ เออ แล้วป้าแกจะ ขายไปไหนก่อนนะ และนี่แหละก็นำมาสู่การพาดหัวว่าปิดตำนานลีน่าจังค่ะทุกคน